โต๊ะ เข้าใจไหม ว้าจับเลย
ครับ สวัสดีครับท่าน ผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้งานนะฮะ โปรแกรมอักขราวิสุทธิ์นะครับ ที่เอาไว้ตรวจสอบ ความเหมือนความคล้ายการคัดลอกงานวิจัยนะครับ มันจะแสดงผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ similarity index นะครับ ว่างานวิจัยของเรานั้น มีความเหมือนความคล้ายกับงานวิจัยเล่มอื่นๆนะครับ มีเปอร์เซ็นต์อยู่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะครับ นะฮะอ่ะเราก็ลองเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอออกไปนะครับ โอเค เอาละครับ คราวนี้เวลาเราใช้งานโปรแกรมอักขราวิสุทธิ์เนี่ย เราก็สามารถใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยในการเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าอักขราวิสุทธิ์นะฮะ อ่า อักขราวิสุทธิ์แบบนี้ โอเคนะครับ ก็ลิงก์แรกนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราใส่อีเมลของมหาวิทยาลัยเข้าไปนะครับ ที่เป็น at mbu นะครับ at mbu dot ac dot th นะครับ ก็เป็นเมลของนักศึกษานั่นแหละครับ หรือเมลของบุคลากรก็ได้นะครับ จากนั้นให้เราทำการเลือกไฟล์นะครับ เราก็กดปุ่มเลือกไฟล์ตรงนี้ เลือกไฟล์อะไรครับ เลือกไฟล์ที่เป็น งานวิจัยของเรานะครับ ก็เป็น Word หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้ แนะนำให้เอาไปทั้งเล่มเลยนะฮะ ถ้าจะตรวจกันจริงๆก็เอาไปทั้งเล่มเลยตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าไปเลยนะครับ นะ บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าไปเลยนะครับ เพื่อความ ชัดเจนนะฮะ ถ้าเราไปเอาตัว บทความวิจัยมาที่มันอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า หน้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ อ่ะเราก็กดปุ่มเลือกไฟล์ จากนั้นเราก็เลือก ไฟล์ของเรานะฮะก็คือไฟล์นี้นะฮะ ไฟล์นี้ชื่อว่าวิจัยค่อยเองนะฮะเดี๋ยวเปิดดูสักหน่อยก็ได้นะครับว่า มันคือไฟล์อะไรนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวรอมันหมุนสักครู่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่มาแล้วฮะตั้งแต่บทที่หนึ่งครับ ไล่ไปเลยครับ จนไปถึงบทที่ห้าเลยนะ นี่จนไปถึงบทสุดท้ายเลยอ่า นี่นะฮะ ไล่ไปเลยอ่ะมีบทที่สี่นะฮะ ไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้อัพตัวใหญ่ขึ้นเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็กดเลือกไฟล์ที่เราต้องการนะฮะวิจัยค่อยเองนะครับ ชื่อไฟล์นี้กด Open ครับ เป็น Word นะ อันนี้เป็น Word จะ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ จากนั้นกดปุ่มยืนยันครับ อาเช็คดูอีกทีว่าเมลของเราพิมพ์ถูกต้องนะครับ จากนั้นกดยืนยันเข้าไป มันก็จะเริ่มทำการอัปโหลดเห็นไหมครับ ระบบบอกอะไรเราบอกว่า กรุณารอสักครู่ ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบให้ท่านทางอีเมลนะฮะหรือท่านสามารถติดตามผลการตรวจสอบทางเว็บไซต์ได้ที่นี่ฮะรายงานผลการตรวจสอบกดเข้าไปเลยอ่าตอนนี้มันบอกว่าอะไรครับ รอ job อีกสิบสี่คิวนะฮะมีสิบสี่คิวอ่าอันนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันมันจะใช้เวลาประมาณคิวละไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวมันก็จะส่งข้อมูลมาให้เราทางอีเมลนะครับ อีเมลที่เราใช้งานเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูกันก่อนนะฮะเมลยัง refresh หน่อยเมลมายังนะฮะยังไม่มานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะฮะสักครู่หนึ่งก่อนอยู่ตรงไหนนะฮะอ่าเวลาผลรายงานมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะตัวรายงานของ <coughs> อักขราวิสุทธิ์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปหน้าสักครู่นี้ก่อนนะฮะอ่ะนี่มาแล้วนะครับ จากหน้าเมื่อกี้ที่รออยู่สิบสี่คิวนะฮะว่าจะหยุดวิดีโอนะมันมาแล้วนะฮะนี่ไงฮะวิจัยค่อยเองเห็นไหมไฟล์มาแล้วนะฮะวิจัยค่อยเองจากอ่ามหามกุฏนะครับ complete แล้วครับ status complete แล้วมีอัตราเปอร์เซ็นต์ความเหมือนความคล้ายอยู่ที่ ห้าจุดแปดสาม นะฮะอันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ก็คือแทบจะไม่มีการ <coughs> copy คัดลอกอะไรของท่านอื่นมามากมายนะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเกณฑ์มาตรฐานที่แต่ละที่ใช้เนี่ยในการตรวจอักขราวิสุทธิ์เนี่ยต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไปค้นมาแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ อย่างของที่นี่ครับที่นี่เขาบอกว่านะฮะผลงานวิชาการที่มีเนื้อคล้ายกันที่สามารถยอมรับได้ต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอันนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้แค่ห้านะฮะไม่มีผลอะไรเลยนะฮะอันนี้เขาบอกว่าไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกที่หนึ่งเอาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลองดูซิอีกที่หนึ่งไม่ให้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แล้วแต่ที่แสดงว่าเรทมันก็จะอยู่ช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ประมาณนั้นนะครับถ้าใครที่มีเปอร์เซ็นต์ความคล้ายนะครับ similarity index เนี่ย นะฮะเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ให้เราทำการแก้ไขการอ้างอิงของเราใหม่นะครับ ก็ปรับปรุงหรือลดการอ้างอิงบางอย่างให้น้อยลงนะฮะให้มันอยู่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะอันนี้ก็มันจะแสดงรายละเอียดว่าส่วนไหนที่เราไปอ้างอิงมาบ้างมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนเนื้อความตรงไหนนะครับ ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันบอกว่ามันเหมือนเนี่ยตรงไหนบ้างมันก็จะแสดงลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือทั้งเล่มเลยนะ ทั้งห้าบทเลยนะครับ ผมอัพเข้าไปนะฮะเราสามารถ print report ตรงนี้ออกมาเก็บไว้ได้ ถ้าเราต้องการเวลาเราส่งอาจารย์ที่ปรึกษาจะปิดเล่มอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถแนบไฟล์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ปริ้นตัวนี้แนบไปว่า ตัวงานวิจัยของเราเนี่ย Plagiarism Checking Report ของอักขราวิสุทธิ์เนี่ย มีค่า similarity index ที่เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากใช้โปรแกรมนะครับ ในการช่วยตรวจความเหมือนความคล้ายของวรรณกรรมนะครับ เวลาเราทำวิจัยก็สามารถใช้โปรแกรมอักขราวิสุทธิ์ได้ นี่ก็แนะนำวิธีใช้ให้ฟังคร่าวๆนะครับ สวัสดีครับ